Start with Why ทำไมต้องเริ่มต้นด้วย ทำไม โดย Simon Sinek EP สาม ความกลัว ถ้ามีใครสักคนพยายามปล้นธนาคาร โดยซุกกล้วยไว้ในกระเป๋าเสื้อนอก หรือกางเกงเพื่อตบตาว่าเป็นปืน เขาจะถูกตั้งข้อหาปล้นโดยใช้อาวุธ ถึงแม้จะไม่มีใครตกอยู่ในความเสี่ยงว่าจะถูกยิงจริงๆ แต่กฎหมายมองว่าแค่คนร้ายทำให้คนอื่นเข้าใจว่าพกปืนจริงๆ ก็ถือเป็นความผิดแล้ว ซึ่งนั่นก็เป็นจุดยืนที่สมเหตุสมผลดีครับ คนร้ายรู้ดีว่าความกลัวจะกระตุ้นให้เหยื่อทำตามคำสั่ง จึงทำในสิ่งที่ทำให้เหยื่อรู้สึกกลัว คงไม่ผิดนักหากจะบอกว่าความกลัว ไม่ว่าจะเป็นความกลัวที่แท้จริงหรือคิดไปเอง เป็นสิ่งที่ล่อใจที่ทรงอิทธิพลที่สุด คำกล่าวที่ว่าไม่เคยมีใครถูกไล่ออก เพราะตัดสินใจซื้อของจาก ไอ บี เอ็ม สามารถสะท้อนให้เห็นพฤติกรรมที่เกิดจากความกลัวได้เป็นอย่างดี ว่ากันว่าพนักงานฝ่ายจัดซื้อคนหนึ่ง ซึ่งมีหน้าที่เสาะหาซัพพลายเออร์ที่ดีที่สุดให้บริษัท กลับปฏิเสธผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดีและราคาถูกกว่า เพียงเพราะมันมาจากบริษัทที่เล็กกว่า หรือมีชื่อเสียงน้อยกว่า ด้วยความกลัวว่าหน้าที่การงานจะสั่นคลอนหากเกิดความผิดพลาดขึ้นมา พนักงานคนนั้นจึงเพิกเฉยต่อความรับผิดชอบที่แท้จริงของตัวเอง และถึงขั้นตัดสินใจโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของบริษัทเป็นหลัก เมื่อความกลัวเข้าครอบงำ ข้อเท็จจริงก็ไร้ความหมาย อารมณ์กลัวฝังรากลึกอยู่ในสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดของคนเราจนไม่อาจถูกหักล้างด้วยข้อเท็จจริงหรือตัวเลขสถิติได้ง่ายๆ เพราะอย่างนี้เองการก่อการร้ายจึงทรงพลังนัก สิ่งที่ทำให้ผู้คนกังวลไม่ใช่ความเป็นไปได้ที่ใครสักคนจะตกเป็นเหยื่อของการก่อการร้าย แต่เป็นความกลัวว่าเหตุการณ์นั้นอาจเกิดขึ้นต่างหาก อย่างไรก็ตาม ความกลัวสามารถถูกใช้เป็นสิ่งล่อใจในเรื่องดีๆได้ด้วย เราใช้ความกลัวในการเลี้ยงดูลูก กระตุ้นให้ผู้คนทำสิ่งที่ถูกทำนองคลองธรรม รวมถึงกระตุ้นจิตสำนึกของคนในสังคม เช่น การรณรงค์เรื่องความปลอดภัยของเด็ก การตระหนักรู้เรื่องโรคเอดส์ หรือการคาดเข็มขัดนิรภัย คนที่เกิดทันทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จะรู้ว่าช่วงนั้นมีโฆษณาต่อต้านยาเสพติดเยอะมาก รวมถึงโฆษณาชุดหนึ่งที่มีกลุ่มเป้าหมายเป็นวัยรุ่น นี่คือสมองของคุณ เสียงผู้ชายบรรยายขณะชูไข่สีขาวเกลี้ยงเกลาฟองหนึ่ง จากนั้นเขาก็ตอกไข่ลงไปในกระทะที่มีน้ำมันร้อนฉ่า และนี่คือสมองตอนที่คุณเสพยา ยังอยากลองอีกไหม นอกจากนี้ยังมีโฆษณาอีกชุดหนึ่งซึ่งพยายามขู่วัยรุ่นว่า โคเคนไม่ทำให้คุณเท่ มันจะทำให้คุณเป็นศพ ในทำนองเดียวกัน เวลาที่นักการเมืองบอกว่าคู่แข่งของเขาจะขึ้นภาษี หรือตัดงบประมาณด้านการดูแลความสงบเรียบร้อย หรือเวลาที่รายการข่าวภาคค่ำเตือนคุณว่า คุณจะตกอยู่ในอันตรายหากไม่ติดตามรายการตอนห้าทุ่ม พวกเขาก็กำลังพยายามกระตุ้นความกลัวในตัวผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงหรือผู้ชม ส่วนในแวดวงธุรกิจ ความกลัวก็ถูกใช้เพื่อกระตุ้นให้เราซื้ออะไรสักอย่าง โดยมักเป็นในทำนองว่า ถ้าคุณไม่ซื้อสินค้าหรือบริการนั้น จะมีเรื่องเลวร้ายบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ ทุกๆ สามสิบหก วินาที จะมีคนเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายหนึ่งคน นี่คือข้อความโฆษณาของศูนย์รักษาโรคหัวใจแห่งหนึ่ง ส่วนบริษัทที่ให้บริการตรวจสอบมลพิษภายในบ้าน ก็โฆษณาที่ข้างรถบรรทุกว่า มีก๊าซเรดอนในบ้านของคุณหรือเปล่า เพื่อนบ้านคุณเขามีกันนะ ด้านบริษัทประกันภัยก็อยากให้คุณทำประกันชีวิต ก่อนที่จะสายเกินไป ทุกครั้งที่มีคนเสนอขายบางอย่างกับคุณ พร้อมทั้งเตือนถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้น หากไม่ซื้อของสิ่งนั้น ก็เปรียบได้กับพวกเขากำลังใช้ปืนจ่อศีรษะคุณ เพื่อขู่ให้คุณเห็นข้อดีของการเลือกพวกเขาแทนที่จะเป็นคู่แข่ง และมันก็ใช้ได้ผลเสียด้วย ต่อให้ปืนที่ว่าเป็นแค่กล้วยหนึ่งลูกก็ตาม ข้อความปลุกเร้า การเลิกบุหรี่เป็นเรื่องง่ายที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมา มาร์คทเวนกล่าว ผมเลิกมาเป็นร้อยๆครั้งแล้ว ขณะที่ความกลัวผลักให้เราถอยห่างจากสิ่งที่น่ากลัว จะผลักให้เราพุ่งเข้าหาสิ่งที่น่าดึงดูด นักการตลาดมักพูดถึงความสำคัญของการปลุกเร้าความปรารถนา โดยกำหนดสิ่งที่ผู้คนอยากได้อยากเป็นขึ้นมา จากนั้นก็นำเสนอสินค้าหรือบริการบางอย่างที่จะช่วยให้พวกเขาบรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้น ข้อความอย่าง หก ขั้นตอนสู่ชีวิตที่มีความสุขมากกว่าเดิม บริหารหน้าท้องง่ายๆ เพื่อจะได้กลับไปใส่เสื้อตัวโปรด หรือรวยได้ในหกสัปดาห์ ล้วนพยายามล่อใจเรา ด้วยสิ่งที่เราอยากได้หรืออยากเป็นทั้งนั้น ถึงแม้ว่าข้อความปลุกเร้าจะเป็นสิ่งที่ดี แต่มันจะได้ผลมากที่สุดกับคนที่เหลาะแหละ หรือคนที่กลัวว่าตัวเองอาจไม่มีความสามารถพอที่จะไปถึงฝั่งฝัน ซึ่งไม่ว่าใครก็เกิดความกลัวแบบนี้ได้ทั้งนั้น ผมมักพูดติดตลกว่า ข้อความปลุกเร้าอาจกล่อมให้ผู้คนสมัครสมาชิกฟิตเนสได้ แต่ถ้าอยากให้พวกเขาไปออกกำลังกายเป็นประจำจริงๆ ต้องอาศัยแรงบันดาลใจด้วย คนที่รักสุขภาพ และออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว จะไม่หวั่นไหวกับข้อความอย่าง น้ำหนักลดฮวบด้วยหกขั้นตอนง่ายๆ แต่คนที่ไม่เป็นแบบนั้นจะคล้อยตามแทบทันที เรารู้ว่าคนมากมายพยายามคุมอาหารตามสูตรต่างๆ เพื่อจะได้มีรูปร่างในฝัน แต่ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหน มันก็มาพร้อมเงื่อนไขว่าต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และทานอาหารให้ครบทุกหมู่ จึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น พูดง่ายๆก็คือต้องมีวินัยนั่นเอง ในเดือนมกราคมของทุกปี ยอดผู้สมัครสมาชิกฟิตเนสจะเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะพวกเขาตั้งปณิธานปีใหม่ไว้ว่าจะดูแลสุขภาพ แต่ก็มีคนเพียงเศษเสี้ยวเท่านั้นที่ยังเข้าฟิตเนสจนถึงสิ้นปี ข้อความปลุกเร้าอาจกระตุ้นให้ผู้คนลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างได้ก็จริง แต่คนส่วนใหญ่มักจะทำได้ไม่นาน ข้อความปลุกเร้าไม่เพียงใช้ได้ผลกับการขายผลิตภัณฑ์ให้ผู้บริโภคทั่วไปเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการขายแบบธุรกิจสู่ธุรกิจด้วย บรรดาผู้บริหารของบริษัททั้งน้อยใหญ่ล้วนอยากสร้างผลงานที่ดีเยี่ยม พวกเขาจึงจ้างที่ปรึกษา และวางระบบงานที่น่าจะช่วยให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่ต้องการ แต่ไม่ว่าระบบจะดีแค่ไหน ถ้าทุกคนไม่พยายามทำให้ได้ตามระบบนั้นก็ไร้ประโยชน์ เรื่องนี้ผมสามารถยืนกรานจากประสบการณ์ของตัวเองได้เลย ผมเคยลองใช้ระบบ และวิธีสารพัดเพื่อช่วยให้ตัวเอง บรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจ แต่ผ่านไปแค่สองสัปดาห์ ก็เข้าอีรอบเดิมอยู่ดี ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากมีระบบที่ช่วยให้ผมเลิกหาระบบมาใช้แบบสุ่มสี่สุ่มห้าสักที แต่ก็รู้ตัวดีว่าคงทำตามระบบนั้นได้ไม่นานหรอก การใช้วิธีการระยะสั้น ด้วยความหวังว่าจะบรรลุผลลัพธ์ระยะยาวเช่นนี้ พบเห็นได้บ่อยมากในโลกธุรกิจ บริษัทระดับพันล้านแห่งหนึ่ง ว่าจ้างเพื่อนของผม ซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านการจัดการ ให้ไปช่วยพวกเขาบรรลุเป้าหมายของบริษัท แต่เธอเล่าให้ผมฟังว่า ไม่ว่าปัญหาจะเป็นอะไร เหล่าผู้บริหารก็มักเลือกทางแก้ที่ได้ผลเร็วกว่า และประหยัดเงินกว่า แทนที่จะเลือกวิธีที่ให้ผลลัพธ์ดีกว่าในระยะยาว พวกเขาก็เหมือนกับคนที่เห่อการลดน้ำหนักเป็นพักๆนั่นแหละครับ พวกเขาไม่เคยมีเงินหรือเวลามากพอที่จะเลือกวิธีที่เหมาะสมตั้งแต่แรก เพื่อนผมพูดถึงลูกค้าของเธอ แต่พวกเขากลับมีเงินและมีเวลามากพอที่จะลองอีกครั้งเสมอ แรงกดดันจากคนรอบข้าง ทันตแพทย์สี่คนในห้าคนเลือกไทรเดนต์ คือคำโฆษณาของหมากฝรั่งยี่ห้อดัง ที่พยายามโน้มน้าวให้คุณลองใช้ผลิตภัณฑ์ ส่วนรายการแนะนำสินค้าช่วงดึกก็บอกว่า งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำได้สรุปว่าโฆษณามากมายพยายามกระตุ้นความสนใจของคุณด้วยประโยคอย่าง ถ้าผลิตภัณฑ์นี้ดีพอสำหรับผู้เชี่ยวชาญ มันก็ดีพอสำหรับคุณ หรือจากประสบการณ์ลูกค้าที่พึงพอใจกว่าหนึ่งล้านคน ทั้งหมดนี้คือกลยุทธ์ที่อาศัยแรงกดดันจากคนรอบข้างในรูปแบบต่างๆครับ เมื่อนักการตลาดบอกว่าคนส่วนใหญ่หรือผู้เชี่ยวชาญกลุ่มหนึ่งเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของพวกเขาแทนที่จะเป็นอีกยี่ห้อ พวกเขากำลังโน้มน้าวผู้บริโภคให้เชื่อว่าสิ่งที่พวกเขานำเสนอนั้นเหนือชั้นกว่า แรงกดดันจากคนรอบข้างใช้ได้ผล เพราะเราเชื่อว่าคนส่วนใหญ่หรือผู้เชี่ยวชาญย่อมรู้ดีกว่าเรา นั่นไม่ใช่เพราะพวกเขาตัดสินใจได้ถูกต้องเสมอหรอกนะครับ แต่เพราะเรากลัวว่าตัวเองจะคิดผิดต่างหาก การที่คนดังเป็นพรีเซนเตอร์เป็นการใช้แรงกดดันจากคนรอบข้างรูปแบบหนึ่ง นักโฆษณาคงอยากให้เราคิดว่าถ้าพวกคนดังเขาใช้กันมันก็ต้องดีแน่ ซึ่งก็เป็นความคิดที่เข้าท่าดีเมื่อไทเกอร์วูดเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับอุปกรณ์กอล์ฟของไนกี้หรือลูกกอล์ฟยี่ห้อไทเทลลิส แต่นอกจากนั้นแล้วไทเกอร์วูดยังเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ จี เอ็ม บริษัทที่ปรึกษาด้านการจัดการบัตรเครดิตอาหารและนาฬิกาข้อมือยี่ห้อ แท็กฮอยเออร์ ที่ถูกออกแบบมาสำหรับนักกอล์ฟโดยเฉพาะ โดยสามารถทนแรงกระแทกได้ถึง ห้าพัน จี ซึ่งน่าจะเป็นแรงกระแทกที่ลูกกอล์ฟโดนมากกว่าจะเป็นตัวนักกอล์ฟเอง นอกจากนี้การให้คนดังมาเป็นพรีเซนเตอร์ยังมีจุดประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เราอยากเป็นเหมือนคนดังคนนั้นอีกด้วย ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเห็นจะเป็นโฆษณาชุด ฉันอยากเป็นเหมือนไมค์ของไนกี้ ซึ่งพยายามบอกเหล่าวัยรุ่นว่าหากใช้ผลิตภัณฑ์ของไนกี้เมื่อโตขึ้นพวกเขาจะเป็นได้อย่างไมเคิลจอร์แดน อย่างไรก็ตามโฆษณาหลายๆชุดกลับไม่มีความเชื่อมโยงแบบนั้น ตัวอย่างเช่นแซมวอเตอร์สตัน ซึ่งโด่งดังจากละครโทรทัศน์เรื่อง Law and Order เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริการซื้อขายหุ้นออนไลน์ของบริษัท ที ดี Ameritrade ผมไม่แน่ใจว่านักแสดงที่มีชื่อเสียงจากบทอัยการจะส่งเสริมภาพลักษณ์ของบริษัทได้อย่างไร ผมเดาว่าคงเป็นเพราะเขาดูน่าไว้ใจละมั้ง คนที่อ่อนไหวต่อแรงกดดันจากคนรอบข้างไม่ได้มีเพียงเหล่าวัยรุ่นเท่านั้น พวกเราส่วนใหญ่คงเคยถูกพนักงานขายกดดันกันมาบ้างแล้ว บางคนอาจพยายามขายซอฟต์แวร์สำหรับสำนักงานให้กับคุณโดยอ้างว่าคู่แข่งของคุณกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้บริการจากพวกเขา แล้วทำไมคุณถึงไม่ใช้บ้างล่ะ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคู่แข่งเหล่านั้นเป็นพวกหัวอ่อนที่เชื่ออะไรง่ายๆ หรือได้โปรโมชั่นยั่วยวนเกินห้ามใจ กลเม็ดการขายที่อ้างแบบนั้น ถูกออกแบบมาเพื่อกดดันให้คุณยอมควักกระเป๋าโดยเฉพาะ มันทำให้คุณรู้สึกว่ากำลังพลาดอะไรบางอย่างไป มีบางสิ่งที่ทุกคนรู้แต่คุณไม่รู้ อย่ากระนั้นเลย ทำตามคนส่วนใหญ่ดีกว่า จริงไหมครับ แม่ของผมเคยถามว่า ถ้าเพื่อนของลูกยื่นหัวเข้าเตาอบล่ะ ลูกจะทำตามไหม ก็ไม่แน่หรอกครับ ถ้าไมเคิลจอร์แดนหรือไทเกอร์วูดถูกจ้างให้เอาหัวเข้าเตาอบขึ้นมา อาจมีคนทำตามเป็นขโยงก็ได้ ความแปลกใหม่ หรือที่ชอบเรียกกันว่านวัตกรรม โมโตโรล่าได้สร้างโทรศัพท์ซึ่งนับเป็นนวัตกรรมครั้งสำคัญในการออกแบบและวิศวกรรม นี่คือข้อความในข่าวประชาสัมพันธ์เมื่อปี สองพันสี่ ซึ่งโมโตโรล่าเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในตลาดโทรศัพท์มือถือที่มีคู่แข่งสูงมาก วัสดุที่ผสมจากโลหะหลายชนิด เช่น อลูมิเนียมที่ใช้ผลิตเครื่องบิน ผสานกับเทคโนโลยีล้ำหน้า อย่างการมีเสารับสัญญาณในตัว และการเซาะปุ่มกดด้วยกระบวนการทางเคมี ทำให้เรเซอร์มีความหนาเพียง สิบสามจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้น ผลปรากฏว่าความพยายามดังกล่าวได้ผลดีมากครับ คนนับล้านล้านแห่ไปซื้อโทรศัพท์รุ่นนี้มาใช้ บรรดาคนดังอวดเครื่องเรเซอร์ของตัวเองบนพรมแดง แม้แต่นายกรัฐมนตรีบางคนก็ยังใช้มันให้เห็นตามสื่อ ด้วยยอดขายกว่า ห้าสิบ ล้านเครื่อง คงไม่ผิดนักหากจะบอกว่าเรเซอร์นำเสนอสิ่งที่เกินความคาดหมายของคนไปมาก ซึ่งสะท้อนถึงบทบาทของโมโตโรล่าที่มอบความแปลกใหม่ให้กับวงการมาเนิ่นนาน เอ็ด แซนเดอร์ ซี อี โอ ของโมโตโรล่าในเวลานั้นกล่าวถึงสุดยอดผลิตภัณฑ์ของบริษัท ในขณะเดียวกันมันก็ได้กำหนดมาตรฐานใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์ที่จะออกมาในตลาด โทรศัพท์รุ่นนี้คือความสำเร็จทางการเงินครั้งมโหฬารของโมโตโรล่า และเป็นนวัตกรรมที่พลิกวงการอย่างแท้จริง แต่มันเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือ หลังจากนั้นไม่ถึงสี่ปี แซนเดอร์ก็ถูกบีบให้ลาออก ราคาหุ้นของบริษัทลดลงอย่างต่อเนื่อง จนเหลือเพียงครึ่งเดียวนับตั้งแต่ตอนที่เรเซอร์เปิดตัว คู่แข่งของโมโตโรล่าเข็นโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่มีคุณสมบัติและการทำงานแซงหน้าเรเซอร์ออกมาได้อย่างง่ายดาย โมโตโรล่าจึงตกกระป๋องอีกรอบ กลายเป็นเพียงผู้เล่นทั่วๆไป ที่ต้องสู้สุดฤทธิ์เพื่อแย่งส่วนแบ่งตลาด พวกเขาทำผิดพลาดเหมือนกับบริษัทมากมาย นั่นคือ พวกเขาแยกแยะความแตกต่างระหว่างความแปลกใหม่กับนวัตกรรมไม่ออก นวัตกรรมที่แท้จริงสามารถเปลี่ยนทิศทางของอุตสาหกรรมหรือแม้แต่สังคมไปอย่างสิ้นเชิง ทั้งหลอดไฟ เตาอบไมโครเวฟ เครื่องโทรสาร และบริการไอจูน ล้วนเป็นนวัตกรรมซึ่งเปลี่ยนแปลงแนวทางการทำธุรกิจ และวิถีชีวิตของเรา โดยเฉพาะในกรณีของไอจูน มันได้ท้าทายให้อุตสาหกรรมหนึ่งต้องทบทวนโมเดลธุรกิจของตัวเองเสียใหม่ แต่การเพิ่มกล้องถ่ายรูปเข้าไปในโทรศัพท์มือถือไม่ใช่นวัตกรรมครับ แน่นอนว่ามันเป็นคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยม แต่ไม่ถึงกับพลิกวงการ แต่เมื่อมองในมุมนี้ คุณจะพบว่าเรเซอร์ก็เป็นเพียงผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีคุณสมบัติยอดเยี่ยมหลายอย่าง ทั้งตัวเครื่องที่ทำจากโลหะ เสารับสัญญาณในตัว ปุ่มกดเรียบแบน และความบางเฉียบ ทว่ามันไม่ได้เฉียดใกล้กันเป็นนวัตกรรมที่ปฏิวัติวงการเลย สิ่งที่โมโตโรล่าทำสำเร็จคือการออกแบบโทรศัพท์สุดโฉบเฉี่ยวให้ผู้คนได้รู้สึกตื่นเต้น อย่างน้อยก็จนกว่าจะมีโทรศัพท์สุดโฉบเฉี่ยวรุ่นต่อไปออกมา ด้วยเหตุนี้คุณสมบัติเหล่านั้นจึงถือเป็นสิ่งแปลกใหม่มากกว่าจะเป็นนวัตกรรม เพราะมันถูกเพิ่มเข้าไปเพื่อสร้างความแตกต่าง ไม่ใช่เพื่อนำเสนอแนวทางใหม่ ซึ่งอันที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับ เพียงแต่มันไม่ได้เพิ่มคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ในระยะยาว ความแปลกใหม่อาจเพิ่มยอดขายได้ อย่างที่เรเซอร์พิสูจน์มาแล้ว แต่ไม่ได้สร้างผลกระทบที่ยั่งยืน หากบริษัททั้งหลายพากันเพิ่มความแปลกใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์บ่อยเกินไป สุดท้ายก็จะลงเอยแบบเดียวกับสงครามราคา เพราะยิ่งต่างฝ่ายต่างแข่งกันเพิ่มคุณสมบัติใหม่ๆ สินค้าประเภทนั้นก็ยิ่งดูเหมือนเหมือนกันไปหมด บริษัทจึงต้องแก้ลำโดยเข็นผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ออกมา ทั้งหมดนี้นำไปสู่วงจรอุบาทที่ไม่มีวันจบสิ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ คอลเกตมียาสีฟันเพียงสองแบบเท่านั้น แต่เมื่อการแข่งขันดุเดือดขึ้น ยอดขายของคอลเกตก็เริ่มตก ดังนั้นบริษัทจึงนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่มคุณสมบัติใหม่เข้ามา โดยอาจเป็นการเพิ่มฟลูออไรด์ การทำให้ฟันขาวเป็นประกายสดใส รวมถึงการป้องกันการเกิดหินปูน คุณสมบัติใหม่แต่ละอย่างช่วยกระตุ้นยอดขายได้ อย่างน้อยก็ช่วงหนึ่ง จากนั้นทุกอย่างก็จะกลับไปซ้ำรอยเดิม ลองทายดูสิครับว่าทุกวันนี้มียาสีฟันคอลเกตกี่แบบให้คุณเลือกซื้อ คำตอบคือ สามสิบสอง แบบครับ ไม่รวมยาสีฟันสำหรับเด็กอีกสี่แบบ แน่นอนว่าบรรดาคู่แข่งที่พยายามรับมือกับนวัตกรรมจากคอลเกตก็น่าจะมียาสีฟันที่มีคุณภาพ สรรพคุณ และราคาพอๆกัน วางขายอยู่หลายสิบแบบเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ไม่มีข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่า ชาวอเมริกันในปัจจุบัน แปรงฟันมากกว่าเมื่อช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เลย ดูเหมือนว่าสารพัดนวัตกรรมเหล่านั้น กลับทำให้การเลือกยาสีฟันที่เหมาะกับตัวเองกลายเป็นเรื่องยาก ยากถึงขั้นที่คอลเกตต้องจัดทำหน้าหนึ่งในเว็บไซต์ เพื่อช่วยลูกค้าเลือกยาสีฟันเลยทีเดียว แล้วถ้าคอลเกตต้องทำถึงขนาดนั้น เราจะเลือกซื้อของพวกนี้ในซูเปอร์มาร์เก็ตเอง โดยที่ไม่มีเว็บไซต์เป็นตัวช่วยได้อย่างไร นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ที่ออกแบบมาเพื่อชักจูงใจให้ผู้คนลองใช้ แต่พอเอาเข้าจริง สิ่งที่บริษัทต่างๆพยายามนำเสนอในฐานะนวัตกรรม ก็เป็นแค่ความแปลกใหม่เท่านั้น แถมไม่ใช่แค่สินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น ที่ใช้ความแปลกใหม่มาดึงดูดลูกค้า อุตสาหกรรมอื่นๆก็ใช้วิธีนี้เช่นกัน เพราะมันกระตุ้นยอดขายได้จริงๆ แต่ไม่ได้ช่วยบ่มเพาะความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นระหว่างลูกค้ากับบริษัทเลย โทรศัพท์ iPhone ของ Apple แซงหน้าเลเซอร์ของ Motorola และขึ้นแท่นโทรศัพท์มือถือที่ใครๆก็อยากได้ อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนจากปุ่มกดมาเป็นหน้าจอระบบสัมผัส ไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้ iPhone จัดเป็นนวัตกรรม จริงอยู่ที่มันเป็นคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมมาก แต่ผู้ผลิตรายอื่นก็สามารถลอกเลียนแบบได้ไม่ยาก ยังมีสิ่งอื่นที่ Apple ทำ ซึ่งมีความสำคัญยิ่งกว่านั้น Apple ไม่เพียงเป็นผู้นำในการออกแบบโทรศัพท์มือถือครับ แต่ยังเปลี่ยนแนวทางการทำธุรกิจในอุตสาหกรรมนี้ด้วย เดิมทีผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ จะเป็นผู้กำหนดคุณสมบัติและการทำงานทั้งหมดของโทรศัพท์ นั่นหมายความว่า T-Mobile Verizon Wireless Sprint และ เอ ที แอนด์ ที จะเป็นผู้กำหนดว่าโทรศัพท์ของ Motorola Nokia Ericsson แอล จี และผู้ผลิตรายอื่นๆจะทำอะไรได้บ้าง แต่แล้ว Apple ก็โผล่มาและประกาศว่าพวกเขาจะกำหนดความสามารถของโทรศัพท์เอง ปรากฏว่า เอ ที แอนด์ ที เป็นรายเดียวที่เอาด้วย พวกเขาจึงได้รับสิทธิพิเศษในการจัดจำหน่าย iPhone นั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะสร้างความสั่นสะเทือนในอุตสาหกรรมไปอีกหลายปี และส่งผลกระทบมากกว่าแค่ทำให้ราคาหุ้นของบริษัทสูงขึ้นไม่กี่ปีอย่างแน่นอน ต้นทุนของการใช้สิ่งล่อใจ เรื่องราวนี้น่าสนใจแค่ไหน ติดตามได้ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ